นี่คือเครื่องบันทึกวิดีโอแบบพกพา เปิดปิดฟังก์ชันเสียงวิดีโอด้วยปุ่มเดียว ซิงโครไนซ์เสียงและภาพไม่ต้องต่อเน็ต ภายใต้สถานการณ์พิเศษแต่ง่ายๆ การบันทึกโดยไม่มีเสียงไม่มีแสง 20 ล้านพิกเซลความละเอียดสูงพิเศษ เลนส์สามารถหมุนได้อย่างอิสระ 180 องศา บันทึกวิดีโอ HD ได้อย่างง่าย รองรับการมองเห็นตอนกลางคืนแบบ HD บันทึกกลางคืนคุณภาพยังคงความละเอียดสูง การ์ดหน่วยความจำในตัว บันทึกวิดีโอโดยอัตโนมัติเมื่อปิดเครื่อง ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาในชีวิต วางไว้ในรถสามารถใช้เป็นเครื่องบันทึกการขับขี่ พกพาติดตัวและบันทึกชีวิตของคุณ เอาไว้ที่บ้านใช้เป็นกล้องวงจรปิดก็ได้ สำนักงานบันทึกเนื้อหาการประชุมได้ ปริมาตรมีขนาดเท่าไฟแช็กเท่านั้น ขนาดเล็กมากพกพาสะดวกไม่สังเกตง่าย ชาร์จครึ่งชั่วโมงบันทึกได้นาน 10 ชั่วโมง มาพร้อมกับที่หนีบด้านหลัง มันสามารถหนีบกับวัตถุใดๆแก้ไข และจะไม่หลุด กล้องขนาดเล็กอเนกประสงค์เช่นนี้ เพื่อนๆที่ชอบเทคโนโลยีห้ามพลาด